สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดถึงระบบบริหารความสัมพันธ์ลูกค้าหรือ Customer Relationship Management นะคะ หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า CRM นะคะ CRM คืออะไรนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์อยากให้เราย้อนกลับไปดูนะคะ ย้อนกลับไปดูที่ Customer Journey ของเรานะ Customer Journey คือเส้นทางของลูกค้านะคะ หรือมันมาจาก Marketing Funnel ของเรานั่นเอง ถูกไหมคะ เราอยากให้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเป็นลูกค้าที่มีความจงรักภักดีต่อเรา ต่อสินค้าของเรา ถูกไหม แต่กว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้ จากคนที่ไม่รู้จักสินค้าของเราเลย เขาจะรับรู้ข้อมูลของสินค้าของเรา กลายเป็นคนที่รู้จักยี่ห้อของเราเนี่ยได้ยังไง มันก็จะมี Digital Touch Point กับ Physical Touch Point ก็คือช่องทางที่เราสามารถทำให้คนที่ไม่รู้จักสินค้าของเรา เข้ามากลายเป็นผู้รู้จักสินค้าของเรา รู้จักยี่ห้อของเรานะคะ ด้วยอะไรคะ online display ก็อาจจะเป็น Google Search Engine ถูกไหมคะ หรือ Social Media ต่างๆนะ ถ้าเป็น Physical ก็คือไม่ใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ใช้อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็จะเป็นพวกใบโฆษณาโบชัวหรือทางทีวีต่างๆนะ จากคนที่รู้นะคะ จากยี่ห้อ อยากให้เขาเปลี่ยนมาเป็นคนที่ตัดสินใจที่จะเลือกซื้อสินค้าของเรา ไม่ใช่รู้เฉยๆ แต่มาอ่านข้อมูลเพิ่มเติม มารับรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ผ่านทางไหนก็อาจจะโซเชียลมีเดียอีก หรือเว็บไซต์สินค้าของเราเองเลย หรือเราส่งอีเมลไปให้เขาใช่ไหมคะ หรือส่ง direct post ไปรษณีย์ไปให้เขานะ ทำให้เขาอ่านข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับสินค้าของเรา แล้วก็เปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาใช้อยู่ เอ๊ะ หรือเขาจะเปลี่ยนมาถึงยี่ห้อของเราดีนะ และในที่สุดก็มาตัดสินใจซื้อ ซื้อเสร็จทำอะไรคะ ซื้อเสร็จก็มีการติดต่อสื่อสารนะคะ บริการหลังการขายบ้าง หรือกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งนะ ทำยังไงที่จะทำให้เขากลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง นอกจากซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้ว กลายเป็นลูกค้าที่ภักดีต่อสินค้าของเรา ก็คือเป็นกลุ่มที่ใช้แล้วรู้จักแชร์เพื่อนเขาอีกว่าสินค้านี้ดีนะ เป็นตัวโฆษณาให้เราฟรีๆนะคะ หรือตอบแบบสอบถามต่างๆให้เรา นี่คือ customer journey นะคะ เส้นนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เอ๊ะ เราจะทำยังไงอะเราถึงจะผลักลูกค้าให้มาอยู่ถึงจุดนี้ได้ ก่อนอื่นมันก็จะย้อนกลับไปที่เราเข้าใจไหมว่าลูกค้าของเราอยู่จุดไหนนะคะของ customer journey ตัวนี้ ถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาเพิ่งได้ข้อมูลสินค้าของเรานะคะ และเรารู้ว่าเขาคือใคร อีเมลเขาคืออะไร เราก็สามารถส่งอีเมลไปให้เขาได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ ถึงบอกว่าเอ้ยทำไมเราต้องใช้ CRM นะ CRM มาช่วยเราตรงนี้ มันทำให้การ บริหารความสัมพันธ์ของลูกค้าได้ดีขึ้นนะคะ ในที่นี้ก็คือมันจะทำความเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าอยู่ตรงไหน และมันจะมีช่องทางที่จะทำให้มีการติดต่อกับลูกค้าทำให้ลูกค้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวสินค้าของเรา นะคะ เราจะทำได้ยังไงเราส่ง survey ไปให้เขา เราส่งอีเมลไปให้เขานะคะ แปลว่าอะไร เราต้องมีข้อมูลของเขา ถูกไหมมาดูตัวอย่างนะคะเอริกนะคะ เอริกเป็นคนที่เป็นอยู่ใน persona ของเรานะ นี่คือกลุ่มเป้าหมายของเรา คนที่มีลักษณะเหมือนเอริก เอริกจะซื้อรถนะคะ เขาอยากที่จะซื้อรถนะ เขาเป็นยังไงคะ เขาเปิดทีวีแล้วเห็นโฆษณาเว็บไซต์ของเรา เว็บไซต์ของเราคือ yourcarnext.net นะเขาเห็นในโฆษณาทีวีเสร็จอ่านดูใน Facebook อ้าวมาอีกแล้ว มีโฆษณาใน Facebook อีก เฮ้ย อันนี้มันคืออะไร เห็นไหมคะ ความรู้สึกของเขารู้สึกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ตัวนี้ แต่พอเข้าไปในเว็บมีความรู้สึกไง อ้าวทำไมมันไม่เหมือนกับที่โฆษณาเลย รู้สึกผิดหวัง เห็นไหม พอรู้สึกผิดหวังแล้วเป็นยังไงคะไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โอกาสลองดาวน์โหลด แล้วก็เข้าไปใช้ในเว็บใช้อีก เอ้ย ดีนะ มีให้เพิ่มรถที่เราสนใจไว้ favorite เพิ่ม favorite ไว้ เห็นไหมอารมณ์ดีขึ้นมาอีกแล้ว นะเขาก็นั่งดูอยู่นั่นแหละ ดูเสร็จแล้วเป็นไงคะ ตอนนี้เขาเริ่มมาหาข้อมูลเป็นกลุ่มคนที่เริ่มคิดที่จะใช้ระบบของเราแล้วถูกไหม นะ ใช้อีก ใช้ไปแล้วมันน่าเชื่อถือไหมนะ มันเป็นยังไงทำไมบางอันรูปไม่สวยเลย มันก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้ เปรียบเทียบรถเป็น10 10คัน ไม่ตัดสินใจซื้อสักที แต่ในที่สุดนะเป็นไงคะ ก็บอกว่าอ่ะโอเค มันมีให้จอง test drive ได้ เฮ้ย ดีเว้ย เริ่มรู้สึกดีขึ้นละ จอง test drive เสร็จเป็นยังไงคะอ้าวทำไมรถคันนี้มีให้จอง test drive คันนี้ไม่มีให้จอง ก็ความรู้สึก mix อีกแล้วนะคะ ไม่ได้ positive ทั้งหมด ไม่ได้รู้สึกดีทั้งหมด แต่พอในที่สุดไปเปรียบเทียบคุยราคาแล้วเอ้ย เว็บไซต์ของเราได้ราคาถูกถูกที่สุดก็ตกลงซื้อ นี่คือ customer journey เขาจะเดินทางไปแบบเนี้ย มีทั้งความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดี CRM จะมาจัดการนะคะ มาจัดการทำให้ เอ้ย เนี่ย ความสัมพันธ์ที่มันดีไม่ดีเนี่ย มัน smooth มากขึ้น ที่ไม่ดีเราจะต้องรีบมาแก้ไขให้มันดีทันที CRM จะมาทำตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ้ย CRM มันก็ต้องเข้าใจผู้ใช้ถูกปะ เข้าใจว่าผู้ใช้อยู่จุดไหนใน customer journey และ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลอะไรบ้างไปดูสิ Facebook มีใครมากดไลค์บ้าง คนที่กดไลค์แปลว่าเขารับรู้ยี่ห้อของเราแล้วอยู่ในกลุ่ม awareness ถูกไหมอันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ ว่าเราจะเก็บอะไรได้บ้างนะพอเข้ามาใช้เว็บไซต์แล้ว เอ้ย กดหน้าเว็บไซต์นี้ คนเข้ามาดูหน้าเว็บไซต์นี้อยู่1วิแล้วรีบออกจากเว็บไซต์เราเลย แปลว่าหน้าเว็บไซต์นี้เรามีปัญหาไหม ถูกไหมคะ นี่คือการเก็บ usability score ของเว็บไซต์ เราอยากทำให้เขามีความสุข เราก็ต้องไปแก้ปัญหาทำไมหน้านี้คนออก คลิกเข้ามาแล้วออกเลย หรือมีการรีวิวอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องไปเก็บข้อมูลเรื่องรีวิว เรื่องการเข้ามาใช้เว็บไซต์ คนกดปุ่มไหนบ่อยที่สุด กดปุ่มไหนไม่เคยปุ่มไหนไม่เคยถูกกดเลย รูปไหนมีปัญหา อันนี้คือสิ่งที่ CRM จะต้องเก็บข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจกับผู้ใช้ แม้แต่การซื้อการขาย เฮ้ย อันไหนที่เขาเพิ่มของเข้ามาในตะกร้าแล้ว แล้วทำไมไม่กดซื้อสักที ต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจลูกค้า เอ๊ะ ทำความเข้าใจยังไงนะคะ รูปนี้อาจารย์อยากให้เรามาดูตรงนี้ Key Metrics ก็คือที่อาจารย์กล่าวไปตะกี้ว่าเขาเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะ Channel ตรงนี้ก็คือช่องทาง Digital Touch Point ที่เราสามารถไปดึงข้อมูลมาได้ ถ้าเขาใช้ Google เราต้องไปดึงข้อมูลจาก Google ได้ ถูกไหม ถ้าเขาใช้ Twitter ใช้ Facebook Social Media เราก็ควรจะต้องดึงข้อมูลเหล่านี้มาใช้ในการทำความเข้าใจของผู้ใช้ ถูกไหมคะ ใช้เว็บไซต์ก็ต้องไปเก็บสถิติการใช้เว็บไซต์ของผู้ใช้นะ แต่ละช่วงของ Customer Journey ก็จะมีการเก็บข้อมูลที่ไม่เหมือนกันนะคะ เก็บข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็การนำมาใช้นะคะ เมทริกที่เอามาวัดก็จะไม่เหมือนกันอีกขึ้นอยู่แต่ละกระบวนการ เข้ามาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นระบบบริหารความสัมพันธ์ของลูกค้า หรือ Customer Relationship Management CRM เนี่ยมันคืออะไรล่ะ มันคือกระบวนการในการศึกษานะคะ ว่าอะไรมีผลทำให้ความสัมพันธ์ของลูกค้ากับสินค้าของเราเนี่ยมันไม่ดี แล้วเราจะเอาข้อมูลพวกนี้มาทำให้ความสัมพันธ์ของลูกค้ามันดีขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งถ้าเราไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรเลย ลูกค้าก็จะเข้ามาแล้วเว็บไซต์นี้ออกตลอด เราก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้ เราก็ปล่อยให้เว็บไซต์มันเสียอยู่อย่างนั้นน่ะ แปลว่าอะไรคะ ลูกค้าที่เข้ามาบางคนเซ็งมากขนาดที่ฉันจะไม่ซื้ออีกแล้วยี่ห้อนี้ ขนาดเว็บไซต์ยังทำให้ดีไม่ได้ แล้วสินค้ามันจะดีได้ยังไง นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเราสามารถปรับปรุงได้ทันทีอย่างรวดเร็ว ลูกค้าก็จะเกิดความประทับใจนะคะ แล้วก็มีความภักดีต่อสินค้าของเราในระยะยาว เขาจะบอกว่า โอ้โห ทุกอย่างดีหมดเลย เนี่ย ฉันเดินเข้ามา Starbucks สวัสดีฉัน แล้วก็จำได้ด้วยว่าวันนี้วันเกิดฉันให้ voucher ส่วนลดมา อันนี้คือการเก็บข้อมูลลูกค้า เพราะอะไรอ่ะ Starbucks นะคะ มันมีข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าอยู่ในบัตรสมาชิก ถูกไหม ว่าวันนี้วันเกิดเขา มันก็แจ้งเตือนพนักงานเห็นบนหน้าจอ อ๋อ วันนี้วันเกิดลูกค้าต้องบอก Happy Birthday หน่อย ทำให้ลูกค้ามีความประทับใจ นะคะแล้วก็อยากจะดำเนินธุรกิจไปกับเรานานๆนะคะจนกระทั่งแบบเฮ้ยเขา defend ทุกอย่างให้เราด้วยถ้าใครมาว่าเราเขาจะไปโต้แย้งแทนเราอันนี้คือความจงรักภักดีต่อสินค้าของลูกค้าของเราเราอยากให้เขาอะมาถึงจุดนี้ นะคะไอ้ CRM มันมีมาที่มาที่ไปยังไงโอ้มันเพิ่งมาเริ่มเมื่อปี 2000 ปี 1090 นี่แหละค่ะ 1990 นะคะในช่วงยุค90นะเพราะว่าช่วงแรกๆมันไม่ได้ใส่ใจนะร้านค้าต่างๆนะคะไม่มีใครใส่ใจเรื่องการเก็บข้อมูลลูกค้าขายได้ก็ดีใจละถูกไหมก็มีแค่ยอดขายยอดซื้อยอดขายยอดซื้อนี่คือ buy and sell เก็บข้อมูลแค่ยอดขายยอดซื้อนะคะจะเก็บในสมุดด้วยซ้ำถูกไหมคะหรือเก็บใน Excel นะเสร็จแล้วสักหน่อยเอ้ยรู้แล้วอันนี้ขายดีเว้ยขายดีก็ผลิตตัวนี้เพิ่มอันไหนขายไม่ดีก็เลิกผลิตอันนี้คือช่วงยุค buy and sell ต่อมาเริ่มนะคะเริ่มมีการทำการตลาดความสัมพันธ์ให้ ร้านเองเริ่มอยากมีความสัมพันธ์กับลูกค้าเริ่มทำการตลาดให้ลูกค้ารู้จักสินค้าผ่านอะไรโบรชัวร์ทีวีเราก็เก็บข้อมูลเหล่านี้ว่าเราทำโฆษณาอะไรไปบ้างนะคะ relationship marketing ถูกปะต่อมาเอ้ยพอได้ส่งอีเมลส่งไปรษณีย์ไปให้ลูกค้าโบรชัวร์ลูกค้าติดต่อกลับมาตรงนี้เราเริ่มมีข้อมูลลูกค้าแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เกิด CIMS Customer Information Management System เก็บว่าลูกค้าคนนี้ติดต่อเราเขามีชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เพศชายเพศหญิงนะคะ ทำงานที่ไหนนะคะแล้วก็ซื้อของที่ไหนเป็นต้น ถูกไหมพอเก็บข้อมูลลูกค้าอ้าวเริ่มมีข้อมูลลูกค้าเริ่มมีข้อมูลว่าเขาซื้ออะไรคราวนี้แหละพวกนี้มันทำให้เห็นว่าลูกค้าแบบนี้ชอบสินค้าตัวนี้ก็เลยเกิด CRM ขึ้นนะคะในยุคที่มันอินเทอร์เน็ตกำลังมาแรงเลยนะคะ90นะเก็บได้แล้วว่าลูกค้าเราเคยติดต่อกับลูกค้าทางไหนไว้บ้างถูกไหมคะและลูกค้าซื้อสินค้าอะไรไปบ้างในอดีตเราจะมีวันเกิดเขามีนู่นมีนี่แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ระบบที่เราพูดคุยกับลูกค้าทางไปรษณีย์หรืออะไรละแต่ตอนนี้ลูกค้าสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้เองทางอิเล็กทรอนิกส์เว็บไซต์อีเมล wireless มันก็เลยเอาสิ่งต่างๆที่เป็นโลกดิจิตอลมารวมอยู่ด้วยก็กลายเป็น eCRM นะคะตรงนี้คือเรื่องของ ทำไมถึงมี CRM นะคะมันเริ่มจากอะไรเป้าหมายหลักๆของ CRM ก็คือทำยังไงอะที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจต่อสินค้าของเราอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ไม่มี ทำให้กลายเป็นลูกค้าที่มี ความจงรักภักดีต่อสินค้า หรือที่เราเรียกว่า customer loyalty นะเราเอาข้อมูลพฤติกรรมการใช้จ่ายของเขา ข้อมูลความต้องการของเขา ข้อมูลส่วนตัวของเขามาวิเคราะห์ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของเขานะคะ หรือให้บริการเขาเพิ่มความประทับใจให้กับเขา ตัวอย่างนะคะ Starbucks มีทั้งบัตรสมาชิก Starbucks มีทั้งบัตรสะสมแต้ม บัตรสมาชิกเข้าไปถึงปุ๊บยื่นบัตรสมาชิกก่อนที่จะสั่งนะคะ เพื่ออะไรแน่ คุณทำไงคะ คุณเข้าไปเอาบัตร Starbucks ให้เขา ในบัตร Starbucks มีข้อมูลอะไรบ้าง ชื่อที่อยู่เบอร์โทร วันเกิดทำงานที่ไหน สมัครตอนไหน เป็นสมาชิกตั้งแต่เมื่อไหร่ ถูกไหม มีข้อมูลเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในระบบสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ว่า อ้าว วันนี้วันเกิดคุณนี่ ถูกไหมคะ ถ้างั้นก็ Happy Birthday เป็นไงคะ เอ้า ทำไมจำวันเกิดฉันได้ เหมือนการที่เรามีแฟนอะเราก็ต้องรู้ใจเขา ถูกไหม เขาชอบกินข้าวมันไก่ร้านนี้นะ เขาชอบ ซื้อ กาแฟรสไหน ถูกไหมคะ มันจะเก็บข้อมูลเหล่านี้ทุกครั้งที่เรายื่นบัตรให้เขา คุณสั่งอะไร ข้อมูลการสั่งของคุณมันก็จะไปเก็บอยู่ในบัตรพวกนี้ด้วยนะคะ สะสมแต้มคุณ เขาเอาอะไรมาหลอกคุณ เขาเอาของฟรีมาหลอกคุณ ให้คุณให้ข้อมูลเพิ่ม ให้เขาสามารถเก็บข้อมูลจากคุณได้ พวกบัตรต่างๆ บัตรเซเว่นเองก็เหมือนกัน เขาเอา ราคาที่มันถูกกว่า เขาเอาแต้มที่มันแลกเงินมาล่อคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลของคุณมีค่ามากกว่าสิ่งที่เขาให้คุณคืนกลับมาอีก เขาลดให้คุณ1บาท แต่ข้อมูลที่เขาเก็บคือล็อตนี้นะ คุณซื้อช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ไป10แท่ง คุณซื้อขนมปังยี่ห้อนี้ รสชาตินี้ เขาเก็บรายละเอียดการสั่งของคุณแต่ละครั้ง แม้แต่ว่าคุณเข้าเซเว่นบ่อยแค่ไหน เขาก็เก็บได้ มันคุ้มกับการที่เขาให้แต้มคุณไปสะสม 100 แต้มเท่ากับ1บาทอะนะคะ ตรงนี้คือการทำ CRM CRM คือการทำระบบเพื่อมาทำความเข้าใจผู้ใช้ จะทำความเข้าใจผู้ใช้ได้มันก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นพื้นฐานของระบบ CRM คือ Data Warehouse คุณต้องมีแหล่งข้อมูลที่ใหญ่มาก แหล่งข้อมูลพวกนี้มาจากไหน มาจากระบบต่างๆที่คุณใช้ นะคะ ข้อมูลจะถูกจะผิดก็มาทำการทำความสะอาดข้อมูล มันจะมีโปรแกรมที่มาทำความสะอาดข้อมูลอีกทีหนึ่ง แต่หน้างานที่เจอกับลูกค้า จะต้องมีการเก็บข้อมูล อย่างตัวนี้มันมีSaleforce Automation ส่วนที่เป็นส่วนขายหน้าร้าน ใช่ไหมคะ ก็จะหน้าร้านขายยังไงบ้าง ขายทางโทรศัพท์ call center คุณโทรหาใครบ้าง คุณก็ต้องมีข้อมูล กรอกข้อมูลลูกค้าให้ครบ เบอร์ไหน โทรเมื่อไหร่ โทรแล้วได้ผลเป็นอย่างไร ถึงจุดขายไหม หรือถึงจุดแค่เขารับรู้ข้อมูลว่ายี่ห้อของเราคืออะไร จะต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้นะคะ e-commerce เขาซื้ออะไร เขาเพิ่มอะไรลงไปในตะกร้า ทำไมเขายังไม่ซื้อ นี่คือการเก็บข้อมูลหน้า retail ก็เหมือนกัน เอ้ย ยอดขายเดือนนี้เป็นยังไงหน้าร้าน ข้อมูลเหล่านี้อยู่ใน Saleforce Automation เก็บอะไรได้มาทุกระบบเอามารวมกันใน Data Warehouse ถ้ามีการซื้อแล้วลูกค้าติดต่อกลับ ถูกไหมคะ ลูกค้าติดต่อกลับ เอ้ย เนี่ยเสื้อมีปัญหา ฉันอยากเปลี่ยนได้ไหม อันนี้ก็จะเป็น call center call center ก็ต้องรับความผิดพลาดแล้วก็ make note ไว้ จดไว้ว่า เอ้ย เนี่ย เสื้อตัวนี้ชอบใส่ผิดนะ หรือเว็บไซต์ตรงไหนที่มีปัญหา คนติดต่อมาทางเว็บไซต์แล้วบอกว่าหน้าเว็บไซต์เนี่ยรูปไม่ชัดเจน เราก็ต้องเก็บข้อมูลตรงนี้ตรง service ไว้ด้วย เก็บข้อมูลทั้งหมดมาเราจะเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าไม่พึงพอใจกับเราเริ่มมีความรู้สึกที่ไม่ดีกับสินค้าของเรา เหตุมาจากอะไร เหตุมาจากไซส์ของสินค้าตัวนี้ หรือเหตุมาจากเว็บไซต์หน้านี้ ก็ต้องรีบไปแก้ไข นี่คือการทำ Marketing Automation นะคะ คือเราจะไปจัดการแก้ไข เอาง่ายๆ แคมเปญของการตลาดนะคะ เราบอกว่า เอ้ย ลูกค้าเนี่ยเพิ่มสินค้าไว้ในตะกร้าในระบบนานมากแล้วเนี่ย แต่เขายังไม่ซื้อสักที เราก็ต้องมาตั้งแคมเปญเพิ่มการซื้อ เพิ่มยอดขายผ่านเว็บไซต์ให้เป็น 10% ทำยังไงอ่ะ ไอ้พวกที่อยู่ในตะกร้าทั้งหลาย ส่งอีเมลไปกระตุ้นเขาหน่อยสิ หรือส่งข้อความไปแจ้งเตือนเขาหน่อยสิว่า เฮ้ย คุณมีของในตะกร้าเนี่ยมา 1 วันแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้ของช้านะ คุณกดสั่งและจ่ายเงินเลยไหมนะคะ อันนี้คือการทำ Marketing Automation เอาข้อมูลที่มีทั้งหมดน่ะมาวิเคราะห์ แล้วก็จัดการการตลาดให้ตรงตามเป้าหมายนะคะ ว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าอะไร เราก็มาจัดการ การที่มันมีข้อมูลเยอะ CRM ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติได้รวดเร็วขึ้น <coughs> นะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นี่แหละที่จะทำให้เรามองออกนะคะว่า CRM อ่ะมันมีประโยชน์ยังไงนะ มันทำให้ระบบบริษัทไหนที่ใช้ CRM จะเข้าใจลูกค้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเทียบกับบริษัทที่ไม่มีการความเข้าใจลูกค้าเลย คุณจะได้เปรียบกว่าอยู่แล้ว ถูกไหม ในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ เราจะรู้ว่าตรงไหนที่ทำให้ลูกค้าไม่พึงพอใจ เราก็รีบไปแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แน่นอนมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบนะคะ ดูแลทั้งการขายแก้ปัญหาให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้เขารู้สึกดีกับยี่ห้อของเรานะคะ เพิ่มความเป็นกันเป็นเฉพาะส่วนตัวนะ เช่น วันนี้วันเกิดคุณนะ ฉันส่ง voucher ทางอีเมลมาให้คุณไปใช้สิ ของที่อยู่ในตะกร้าคุณจะได้รับส่วนลดด้วย นึกออกไหมคะ มันทำให้ เราได้บริการได้ผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้าอย่างรวดเร็วขึ้น นี่คือเป้าหมายของ CRM เพราะฉะนั้นหัวใจของมันจะอยู่ที่ฐานข้อมูลนะคะวิดีโอนี้อาจารย์ขอหยุดแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ